สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ EP นี้จะเป็น EP ที่2นะแอดรีบลงให้เลยนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวงวดนี้มันจะผ่านไปอีกแล้วนะ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้แอดจะลงให้เป็น2สูตรนะคะ สูตรชน2สูตรก็คือเด่นบนนะคะ จะเป็นสูตรเห็นผลกับสูตรลีลาวดีนะคะ ที่แอดจะให้วันนี้นะคะเนี่ย เป็นสูตรเดิมนะคะ ก่อนอื่นฝากคำเตือนนิดนึงนะคะ พี่ๆค่ะคำเตือนของเราก็คือสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากการคำนวณตัวเลขสถิติย้อนหลังเท่านั้นค่ะ ไม่มีผลเกี่ยวข้องกับกองสลากใดๆทั้งสิ้น คำนวณสูตรเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นค่ะ เราต้องใช้คำเตือนทุกครั้งนะคะ เดี๋ยวห้องช่องปิวไปไม่ได้เจอกันจริงๆแล้วนะ นี่นะคะ สูตรที่เราจะจับชนกันจะมีสูตรเห็นผลกับสูตรลีลาวดีนะ ในงวดก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ผลนะคะออก453 453 ในสูตรเห็นผลนะคะ เราคำนวณได้5 6 7 8นะคะ สูตรเห็นผลก็มาที่5ในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะ มาในตำแหน่งของหลัก10บน แล้วสูตรที่2สูตรลีลาวดีนะคะ ทุกคน สูตรลีลาวดีนี้นะคะ เราคำนวณได้3 4 5 6 3 4 5 6 มาในตำแหน่งเลข3ในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะคะ แล้วก็5ในตำแหน่งของ10บนก็คือมา2ตำแหน่งนั่นเองนะคะ ขยายนิดนึงนะคะ มา2ตำแหน่ง แล้ว2สูตรนี้จับชนกันนะคะ ก็คือได้5กับ6นะคะ ได้5กับ6นะคะเนี่ยแอดก็มาเขียนตัวเด่นไว้เนาะ ก็มาในตำแหน่งนี้คือ5อยู่ที่หลัก10นะคะ มาเลข5นะคะ ตัวชน อันนี้นะคะ ตัวชนนะคะ แล้วก็5มีตัวไหนที่สามารถมาได้นะคะ อันนี้ก็คือที่แอดจับประกบคู่ให้นะคะ ก็จะมี2ชุดก็คือชุดเลข5กับชุดเลข6นะคะ นี่แต่ว่ามันหลุดไปมันออก53นะคะทุกคนค่ะ ในนี้ก็คือพลาดหมดเลย แต่ว่าตัวเด่นก็เข้านะคะนี่ที่เลข5นะคะ ตัวรองนะคะ ตัวเด่นเข้าตัวรองก็ต้องพลาดนะคะ เพราะว่ามาได้แค่ ไม่เด่นก็รองแค่นั้นนะคะ อันนี้เด่นมานะคะ รองก็พลาดไปนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นงวดนี้แอดจะพาทุกคนทำเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นสูตรเห็นผลกับสูตรลีลาวดีนะคะ สูตรเห็นผลนะคะแอดก็ยก มาให้รับชมตั้งแต่วันที่16 เดือน 466 ก็คือเมษาเนาะก็ลากยาวมาเลยนะคะ จนถึงงวดปัจจุบันนะคะ ทุกคนจะเห็นสถิติอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเอาแบบสูตรเดิมเลยนะคะ อันนี้แอดทำแบบนี้ให้ทุกคนดูตลอดนะคะ ถ้าแอดมาลงคลิปให้นะคะ ก็จะเป็นสูตรเก่าเนาะ ทุกคนดูตั้งแต่งวดแรกนะ งวดแรกเนี่ยที่ออก 906 เนี่ย สูตรเห็นผลเนี่ยก็มาที่เลข 9 กับเลข 0 ในตำแหน่งหลักร้อยนะคะ หลักร้อยแล้วก็หลัก หลัก10บนเนาะอันนี้แอดขอระบายแค่หลัก10กับหน่วยเนาะนี่ลีลาวดีก็มาเลข0ตำแหน่งของหลัก10นะคะตัวชนกันตัวเดียวคือเลข0ก็มาในตำแหน่งของหลัก10เลยนะคะนี่10บนนะคะนี่ขอระบายสีถ้าเป็นหลัก10หน่วยนะคะจะได้เห็นชัดๆเอามาดูที่เห็นผลสูตรเห็นผลสูตรที่ ลงมานะคะในงวดถัดมานะคะ9012นะคะ9012ก็เข้า3ตัวเลยนะคะ901ตรงนี้นะคะขอระบายที่เลข1ที่หลัก10แล้วก็9ที่หลักหน่วยนะคะสูตรลีลาวดีนะคะชน2ตัวคือ0กับ1หลักร้อยกับหลัก10ขอระบายที่เลข1ตรงที่เป็นหลัก10นะคะชนนะคะ ตัวชนค่ะพี่ๆค่ะตัวชนก็คือ012 012ระบายที่เลข1ในตำแหน่งของหลัก10นะคะ1มาหลัก10อีกแล้วค่ะทุกคนตัวชนมาหลักร้อยกับหลัก10นี่นะต่อมาค่ะ สูตรเห็นผลนะคะหลุดไปนะคะลีลาวดีเข้าที่เลข3ตรงนี้นะคะ ต่อมาสูตรเห็นผล9012นะคะเลข2เนี่ยเข้าหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนเลยนะคะลีลาวดีก็เลข2เหมือนกันค่ะชนกันที่เลข2ตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ นี่ทุกคนพอจะเห็นแนวทางมันแล้วเนาะเนี่ยพอใส่สีเข้าไปจะได้เห็นชัดๆนะคะ แล้วก็ มางวดถัดมานะคะชน9กับ0ไม่มานะคะผลออก8 7 2ในสูตรนี้มาเลข2ตำแหน่งหลักหน่วยบนสูตรที่2นี้ค่ะลีลาวดีเนี่ยมาที่เลข7ตำแหน่งหลัก10บนนะคะก็คือตัวชนไม่มาแต่มาในคู่ประกบก็คือจะเป็นตัวรองนั่นเองนะคะต่อมานะคะ สูตรนี้กับสูตรนี้ไม่ชนกันนะคะผลออก605ฝั่งนี้มีเลข5กับเลข6ในตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะฝั่งนี้มีเลข0ในตำแหน่งของหลัก10นะคะหลัก10ก็จะเป็น05พอดีเนาะเนี่ยก็คือจับประกบกันจะได้05นะคะ ต่อมานะคะชนกันที่012ผลออก530เลข0ที่ชนอยู่ในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะ นี่สูตรนี้มีเลข0สูตรลีลาวดีมีเลข0กับเลข3เข้า2ตัวเลยค่ะแล้วก็งวดที่ผ่านมาที่ออก453งวดล่าสุดนี้นะคะชนกันที่5กับ6นะคะชนกัน5กับ6นะนี่ที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะคะในตำแหน่งของหลัก10บนนะคะแล้วก็เห็นผลมาที่เลข5นะคะลีลาวดีมาที่ มา3ตัวเลยค่ะ4 5 3เราจะระบายที่เลข5แล้วก็เลข3นะคะหลักร้อยเราจะวงกลมไว้เฉยๆนะคะแล้วมาดูงวดนี้ค่ะทุกคนค่ะชนกัน4ตัวเลยสูตรได้เหมือนกันเดะเลยนะคะคือ5 6 7 8ลีลาวดีก็ได้5 6 7 8เพราะฉะนั้นสูตรของเราก็คือจะชนกัน4ตัวเลย5 6 7 8เพราะฉะนั้นถ้าไม่มี4ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนั่นเองค่ะก็คือนำไปใช้ได้เลยนะมันตรงกับเลข เด่นบนด้วยนะคะ นี่แอดก็มาจับคู่ให้นะคะ5 6 7 8นะคะอันนี้คือถ้าทุกคนชอบคู่ที่แอดจับก็นำไปใช้ได้เลยแอดคิดว่าน่าจะกลับมาเข้านะถ้างวดที่ผ่านมาแอดจับคู่ผิดแอดคิดว่างวดนี้ก็น่าจะไม่พลาดนะคะ นี่ก็ทำตัวเด่นให้เรียบร้อยมี5มี6มี7มี8ไม่ปักหลักนะคะไม่รู้ว่าจะมาในหลักร้อยหรือเปล่าแต่เราเน้นไปที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยบนนะคะทุกคนค่ะก็ลองเลือกดูที่สีแดงๆอันนี้คือแอดชอบมากที่สุดนะคะทุกคนชอบตามแอดก็ จัดได้เลยไม่ชอบตามแอดก็ พิจารณาดูนะคะเพราะว่าแอดทำตามสูตรเนาะ เหมือนเดิมนะคะทำสูตรเหมือนเดิมนะคะอันนี้ก็ แคปหน้าจอไว้ดูได้นะคะก็จะเป็นสูตรเห็นผลกับสูตรลีลาวดีนะคะที่เดินต่อ ยาวๆนะคะเดี๋ยว EP หน้าก็จะเอาสูตรไหนมาให้ดูก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะกดกระดิ่งไว้นะคะเพราะว่าถ้าแอดลงคลิปปุ๊บมันจะเด้งไปหาทุกคนทุกคนจะได้เห็นคลิปแอดเลยนะคะ หรือว่าเข้ามาดูบ่อยๆก็ได้นะคะแต่ เพื่อให้กำลังใจแอดเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะคะทุกคนค่ะใครอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะพี่ๆแอดลิงก์ตาม แอดปักหมุดไว้นะคะเข้าไปตรงนั้นได้เลยนะคะก็ใครอยากจะสั่งซื้อแฟ้มเก็บสูตรยี่กิก็ได้นะคะได้เข้ากลุ่มนอยลาวด้วยนะคะสถิติมีให้ดูนะคะถ้าไปดูในเพจคำนวณในทางพารวยนะคะไปดูได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้สมุดยี่กิแอดเหลือ4เล่มนะคะ4เล่มเท่านั้นนะคะ390 บาทจะส่งฟรีนะคะได้เข้ากลุ่มไปดูสถิติได้สถิติประมาณนี้นะคะแอดลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สถิตินี้ก็คือจะลงก่อนให้ใบคัดแนวทางอีกนะคะก็คือสถิติให้ทุกคนไปเลือกดูได้นะคะก็ สามารถ ดูได้ก่อนที่แอดจะมาลงใน YouTube เนาะเพราะว่า ถ้าแอดมีเวลาค่อยได้มาลงให้ทุกคนดูนะคะแต่ในกลุ่มก็คือลงให้สมาชิกในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าทุกคนชอบตัวไหนชอบเลข5เลข6เลข7เลข8หรือว่าจะมาคู่ประกบนะคะมาคู่ประกบในนี้เลข4ตัวจะมา2ตัวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะก็ลองพิจารณาดูเพราะว่าสูตรนี้ก็ ทำให้งวดก่อน เข้ามาแล้วนะคะนี่5 6นี่ก็คือใช้จริงนะคะเป็นสูตรเดิมนะคะที่แอดเอามาให้ส่วนมากที่แอดเอามาเนี่ยจะเป็นสูตรเดิมๆทั้งนั้นเลยนะคะ คือถ้าทุกคนไม่ซีเรียสเรื่องแบบว่าจะมาเน้นเลขไทยอะไรเงี้ยลองไปดูนอยลาวได้นะคะนอยลาวก็คือเก็บเรียบตลอดนะคะ ในกลุ่มคือแบบ ปังมากนะคะเข้าเกือบทุกหวยหุ้นเลยนะ ก็ฝากทุกคนไว้แล้วกันนะคะทุกคนค่ะอยากเข้ากลุ่มก็แอดไลน์ไปนะคะถามเดี๋ยวมีแอดมินตอบให้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะทุกคนค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ